พระเอกหนุ่มจินจินนะสุดตื่นเต้นลุ้นประกบคู่นางเอกซุปตาอั้มพัชราภาในละครเสน่ห์นางสะสมแต้มบุญไม่อยากพลาดโอกาสทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อยหลังมีกระแสข่าวพระเอกหนุ่มจินจินนะนวรัตน์ถูกวางตัวประกบคู่นางเอกซุปตาอั้มพัชราภาชัยเชื้อในละครเรื่องเสน่ห์นางของผู้จัดเอสุภชัยศรีวิจิตรล่าสุดมีโอกาสเจอหนุ่มจินที่มาบวงสรวงผลงานละครเรื่องใหม่ทุกอนูฤทัยที่กันตนารัชดาเจ้าตัวได้เปิดใจถึงความรู้สึกทั้งลุ้นและตื่นเต้นมีความหวังได้ร่วมงานกับพี่อ้ำนางเอกมากฝีมือเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางการแสดงมีข่าวว่าถูกวางตัวประกบคู่พี่อ้ำละครพี่เอสุภชัย ผมเห็นจากแท็กในโซเชียลผมก็รู้สึกดีใจนะครับแต่ผมยังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงผมดีใจมากๆที่ผู้ใหญ่ช่อง7เมตตาแถมยังมาเป็นพี่เอสุภชัยอีกที่เมตตาเราผมก็ยิ่งรู้สึกดีใจมากๆจริงหรือเปล่ายังเป็นอีกมุมหนึ่งที่ลุ้นไปพร้อมกับแฟนคลับเหมือนกันว่าอยากให้เป็นจริงเหมือนกันหัวเราะได้คุยกับพี่เอเรื่องนี้ไหมคือแค่คุยกับพี่เอเรื่องจะมีละครให้เล่นแต่ไม่ได้คุยว่าใครเล่นบ้างเล่นอะไรยังไงยังไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะจริงๆแล้วเรื่องเสน่ห์นางน่าจะเป็นเรื่องที่พี่เอ plan นานแล้วครับแสดงว่ากำลังจะมีละครกับพี่เอจริงเอจริงใช่ครับมีจริงๆครับแต่ยังไม่รู้ว่าเล่นกับใครเราเป็นตัวละครอะไรบทอะไรอย่างนี้อีกเราก็ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดใช่ครับผมก็ตกใจวันที่แท็กมาเหมือนกันตอนแรกไม่ได้สังเกตแต่ว่ามีคนแท็กมาใน mention ของอินสตาแกรมแล้วทีนี้ผมก็เข้าไปดูโหแล้วคนคอมเมนต์เยอะมากผมก็รู้พร้อมๆกันกับคนที่ไปคอมเมนต์เหมือนกันเพราะว่าอันนั้นน่าจะเป็น IG ที่ไม่ใช่ทางการด้วยมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันก็เลยยังไม่ทราบอะไรมีความตื่นเต้นมากแค่ไหนถ้าจะได้ร่วมงานกับพี่อ้ำจริงๆโหคือตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราก็เสพละครพี่อ้ำเยอะมาก ด้วยความที่เราอยากเก่งขึ้นไปเรื่อยๆในสายอาชีพยิ่งเราได้ร่วมงานกับพี่อ้ำเราคงได้เรียนรู้การทำงานอะไรหลายอย่างผมว่าใครๆก็อยากร่วมงานกับพี่อ้ำด้วยถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆแต้มบุญผมก็คงแบบอันนี้ก็คงต้องสะสมไปเรื่อยๆหัวเราะเสน่ห์นางวางตัวเราเป็นพระเอกแล้วใช่ไหมชื่อเรื่องเสน่ห์นางครับแต่การวางตัวละครเป็น1เป็น2เป็น3ผมยังไม่ทราบเลยครับเรื่อง detail จริงๆยังไม่มีใครเคาะหรือสามารถบอกได้ว่า confirm ว่าเป็นเราจริงๆนะแล้วเราเล่นกับพี่อ้ำจริงๆนะรอเขา confirm ดีกว่าให้ทางช่อง7 confirm แฟนๆก็ลุ้นอยากให้เราคู่กับพี่อ้ำจริงๆดีใจครับยิ้มเคยเจอพี่อ้ำไหมล่าสุดเลยที่ไปถ่ายปฏิทินที่ช่องครับก็ไปสวัสดีพี่อ้ำเจอพี่อ้ำสวยมากแต่ยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่พี่อ้ำกำลังแต่งหน้าเราก็เข้าไปสวัสดีเฉยๆครับถามว่าเกรงไหมไม่นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนผมอาจจะเกรงตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นมูดของการทำงานผมอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ที่สุดที่เราสามารถทำได้อยากจะทำตรงนี้ไม่อยากรู้สึกพลาดอีกแล้วอยากทำเต็มที่มากที่สุดครับ ก็รอลุ้นฝากลุ้นด้วยนะครับผมก็ลุ้นไปพร้อมกับทุกๆคนผมว่าเผลอๆผมรู้พร้อมทุกคนด้วยเพราะว่าช่อง7เวลาที่ลงค่อนข้างจะ real time เราก็รู้พอๆกันครับบวงสรวงละครเรื่องใหม่เรื่องทุกอนูฤทัยครับเป็นพีเรียดยุค80เกี่ยว90หน่อยๆเล่นยากมากเพราะผมเล่นเป็นหม่อมเจ้าด้วย dialogue ที่เปลี่ยนจากเดิมไม่ได้ต้องทำการบ้านเยอะมากต้องพูดให้เข้าปากที่สุดให้รู้สึกว่าเราพูดออกมาจริงๆที่เราไม่ได้จำมาพูดก่อนจะเล่นละครผมจะไปเวิร์กช็อปมีเรียน acting คำว่าหม่อมเจ้าทุกคนก็จะมีภาพของตัวเองอยู่แล้วแค่เราจะตีความแบบไหนในยุคนั้นก็เลยต้องทำการบ้านหนัก เนื้อเรื่องเข้มข้นมีตบจูบบูระห่ำมีกิ๊กกักด้วยเพราะเราชอบเขาตั้งแต่เด็กแต่เขาไม่ได้ชอบเราแล้วเขาก็สงสัยเราด้วยว่าบริษัทของเราที่ค้าไม้ดันมีเรื่องของการค้าฝิ่นมาด้วยในเนื้อเรื่องนางเอกเป็นปลัดเขาก็เลยสงสัยในอาชีพของเราในตัวเรามันเลยทำให้การที่เขาต้องมาเจอกับเรามันทำให้เขาเข้ามาในอีกรูปแบบหนึ่งคนละจุดประสงค์เราบริสุทธิ์ใจส่วนเขาก็อยากจะพิสูจน์ว่าความจริงคืออะไรเพราะเขาต้องเอาความถูกต้องมากกว่าถูกใจตอนนี้ถ่ายทำไปได้ 40% แล้วครับ